การได้อยู่บ้านเงียบๆแล้วกินขนมสแน็คแจ็คมันช่างมีความสุขเหลือเกิน อืม เคี้ยวมันอะไรอย่างนี้อร่อยไม่เหมือนใครจริงๆเลย จริงสิไอเด็กแสบสองคนนั้นคงยังไม่รู้สินะ ว่าเขามีขนมสแน็คแจ็ครสกุ้งคั่วพริกเกลือด้วย ไว้เจอจะแนะนำให้กินละกันแต่เอ๊ะจะแนะนำดีไหมนะ ถ้าเด็กสองคนนั้นติดใจขึ้นมาจะแย่งฉันกินหรือเปล่าเนี่ย <laughs> นี่มันอะไรกันเนี่ยตกลงมาบ้านฉันได้ไง
อืม
หืม
ดูนั่นดิ
อะไรอ่ะ เฮ้ย
อะ เฮ้ยอาร์ตตัวอะไรอะหลบก่อนลูก
ต้องมีคนปั่นป่วนเราแน่ๆ ถึงทำให้ยานของเราตกได้
ดูจากรายงานในกล่องดำ เห็นว่าชิ้นส่วนน่าจะตกอยู่บริเวณบ้านหลังหนึ่ง
ฉันว่าเราต้องแยกย้ายกันไปสำรวจชิ้นส่วนเพื่อมาซ่อมแซมยาน
เฮ้ย พวกนั้นพูดถึงบ้านใครอ่ะ บ้านครูเหรอ
น่าจะใช่อ่ะ
อืม
เขาว่าเราตามไปดูดีกว่าว่ามันทำอะไรกันต่อไป
ไป นี่มันจะเดินไปไหนของมันเนี่ย
นั่นดิเดินตามมาตั้งนานแล้ว เฮ้ยอาร์ตดูดิ
เฮ้ย อะไรเนี่ย ทำไมมันถึงฆ่ากันเองอะ
เฮ้ยเบาดิเดี๋ยวมันก็ได้ยินหรอก เอ้า แล้วมันจะไปไหนอีกเนี่ย
ไม่รู้ดิ
เฮ้ย อาร์ต
อะไรพึ่งตะโกนทำไมเนี่ย
นั่นมันทางไปบ้านครูนี่
เออใช่ รีบไปดิจะรออะไรอ่ะเฮ้ย
หืม นั่นมันเสียงซองขนมฉันนี่ใครกล้าเอาขนมฉันไปกิน หืม นี่แกเป็นตัวอะไรอ่ะเข้ามาในบ้านฉันทำไม แล้ววางขนมของฉันเลยนะแล้วออกมาจากบ้านฉันเลย จะว่าไปตัวนี้ก็น่ารักเหมือนตุ๊กตาเลยนะ ติ๊งติ๊งน่ารักว่ะ
ฉันไม่ใช่ตุ๊กตา
เฮ้ยจะทำอะไรฉันน่ะ
โอ้
พวกเธอช่วยฉันด้วยตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะมันจะทำร้ายฉัน
และนี่มันเข้ามาในบ้านครูได้ไงอ่ะ
ฉันก็ไม่รู้อยู่ดีๆก็ได้ยินเสียงคนกินขนมฉันก็เลยออกมาดู ฉันก็เลยเห็นในตัวประหลาดอ่ะมันกินขนมฉันอยู่
หนูว่านะ ต้องเป็นเพราะว่ากลิ่นหอมของขนมสแน็คแจ็คแน่เลย ถึงได้ดึงดูดใจตัวนั้นเข้ามาในบ้านครู
งั้นเราหนีก่อนเหรอครู
แล้วบ้านฉันล่ะจะทำยังไงดีให้มันออกไปจากบ้านฉันน่ะ
แล้วตอนนี้มันอยู่ไหนแล้วอะครู
ฉันเห็นมันเดินหาอะไรอยู่ก็ไม่รู้
แล้วแบบนี้เราจะทำไงต่อดีอะ
อ๋อคิดออกแล้ว ถ้ากลิ่นหอมของขนมสแน็คแจ็คดึงดูดไอตัวนั้นได้ เราก็ใช้ขนมสแน็คแจ็คเป็นเหยื่อล่อสิ
ครูรู้เหรอว่าแผ่นคืออะไร
อืม
เอ้า แล้วครูพยักหน้าทำไมอ่ะ
ก็ฉันเห็นเธอสองคนน่ะชอบพยักหน้าให้กันฉันทำบ้างไม่ได้ไง
นี่ครูทำอะไรของครูอ่ะ
ก็ทำตามแผนไง
ครูถ้าครูนั่งไปด้วยเดี๋ยวครูก็โดนไอ้ตัวนั้นจัดการพอดี
เออจริงด้วยอ่ะ
มาครูช่วย
จะทำอะไรก็รีบไปทำสิ
เฮ้ยตอนนี้ละอาดึงเลย
แผนนี้ได้ผลจริงๆด้วย มันจะเดินออกมาจากบ้านฉันแล้ว
อ้าวเฮ้ยทำไมไม่ดึงมาอาร์ต
ก็มันติดอ่ะมันดึงไม่ได้พึ่งดูดิ
พวกเธออย่าเพิ่งเถียงกันเลย มันมาแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
พวกเธอช่วยฉันก่อนฉันข้ามไม่ได้
อ้าวครูวิ่งอ้อมมาแล้วเร็ว
เร็วครู
ฉันว่าเราหลบอยู่ในนี้ได้ไม่นานแน่เลย
ครูไม่มีที่ไปแล้วอ่ะ
ทำยังไงดีอ่ะมันจะเข้ามาได้แล้ว
มันมีเพื่อนมันมาด้วยอ่ะทำไงดี
นี่พวกเธอมาทำร้ายเราทำไม
ฉันไม่ได้จะทำร้ายพวกเธอ ฉันกำลังตามหาชิ้นส่วนเพื่อไปซ่อมแซมยานของฉัน
วัตถุประหลาดนั่นเหรอ อ๋อรอเดี๋ยวนะ อันนี้หรือเปล่าที่พวกเธอตามหา
ใช่แล้ว อันนี้แหละ
เธอเธอเอาไปให้เขาสิ
ครับครู
ฉันได้ชิ้นส่วนแล้ว งั้นฉันไปก่อนนะ
เออก่อนจะไปฉันขอลองกินขนมหน่อยได้ไหม
เนี่ยเหรอ เอาไปสิ
หืม ขนมนี่อร่อยจังเลย พวกเราขอกลับไปกินที่ยานได้ไหม เราจะเอากลับไปให้คนบนยานกินน่ะ
อืม
ครูให้ให้ไปเถอะเดี๋ยวพวกหนูซื้อให้ใหม่
ได้ได้เอาไปสิ
งั้นพวกผมขอไปดูก่อนนะครูว่าพวกเขากลับดาวไง ไปพึ่ง
ไป
อ้าวไอเด็กพวกนี้เนี่ย
บ๊ายบาย